หวัดดีจ้ามือนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พาเราไฮเราหน้า แถวหน้าขกไว้เลยได้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ไป ขอมาหลุนได้จ้า
มาพี่น้องมา สิพายางหา
สิ่งแรกก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อที่มีให้ยายได้ดีเสมอมาแล้วบ่ถึงยายนำ ขอบคุณจากใจจ้าไปไปลุ้นเลยพี่น้องสิมีมานี่ตาทองสิพา มาเลาะ ละไอ สวนพี่สาวเพิ่นมอง ไอ้ยังว่า กอไผ่ ไปเบิ่งไปงัดทางงัดบ่พี่น้องเด้อไปลุย ตาทองมีบ่นี่
เห็นพ่อนอดเลยพี่น้อง
โอ้ยบ่เห็นพ่อนอนนี่พี่น้อง
บ่เห็นพ่อนอดเลยโอ้เดี๋ยวพ่อนอดโอ้ยบอกผิดบอกถูกได้พี่น้องขอโทษขออภัย
พ่อนอน
มันออกบองบองบ่ อย่ามันออกบองบองดู
มันยาวน้องงงบ่เห็นพ่อนอนบ่นะ บ่มีอีหลีเด้อพี่น้องโอ้ยเนาะพี่น้องตาทองบ่เห็นมันมีเลยบ่มีพ่อนอพ่อนอตัวฉันด้วย พี่น้อง ไอ้
เบาผิดเบาถูกอยู่
ไปบ่มีนอบ่มีนอใหม่ตาทองสิพาไปหาเบิ่งผักมันสิมีบ่นอ
พี่น้องบักแตงกำลังดอก
อู้ อู้บักแตงเพิ่นกำลังดอกอุ้ยเห็ดก็มีพี่น้อง เห็ดยังนี่เห็ดขอนบ่นี่อ๋อพี่น้องเบิ่งดิล่ะ เอ้ย มาแบบเลาะไห้เลาะหน้า เพื่อได้ของกินของอย่างเนาะจ้ะ ถ้ามีเอาถ้ามีของกินเอาทุกอย่างที่กินได้นะจ๊ะพี่น้องไปหุ่นตาทองไปแล้ว โอ้ยตาทอง ไปลุย ตาทองวะหาเลาะหาเห็ดหาหยังวะตาทอง เอา เห็นหมอตาทองเอ้ย เออ โอ้ยพี่น้อง ได้ยัง
เฮ็ดเมาว่าแต่เฮ็ด
<laughs> วันนี้เป็นวันตะทอง
เมาว่าแต่เฮ็ด
ลืมบอกพี่น้องหลังจากไปทำบุญมาได้จ้ะเด้อ วันนี้เป็นวันข้าวสากดับ หรือวัน ไอ หมู่บ้าน วันที่หนึ่งเป็นวันหยังก็เพาะ วันหยังนะพอดีคอมเมนต์เขาบอกกันนะ เออวันดวงตาของเพิ่น ดวงตาวันนี้วันข้าวสากดับของไทยเด้อจ้าเด้อ ข้าวสากดับ พูนตะทองไปทางผุนพี่น้องไปลุยไปเบิ่งเปลือหมาน
เอากินหมด
เอาสับปะรดเจ้าของไอเจ้าของสวนเพิ่นเอากินเบิดล่ะ โอ้มามาท่านเพิ่นเนาะ พี่สาวตาทอง ไอ้
ป่วยเขาก็มาปลูกพี่น้อง
เมื่อใดยังกะ ได้มวนมวนเนาะได้เห็น ได้ถ่ายให้พี่น้องหูว่ามาทำมาหากิน ว่ายายกะ นอนอยู่บ้านพัก
ตืดตึงตืดตึงตืด
<laughs> มวนพี่น้อง โอ้ย ตาทองเอายาวล่ะ ยาวมาได้เฮ็ดยาวมาได้น้องใหม่ยาวเลยพี่น้อง
ยาวเลยพี่น้อง
ไป คำเสียคือยายจะไม่กล้าผ้ามวนนี่หลี ไปแล้วพี่น้องอุ้ยตาทอง นี่นี่นี่พอดีเอาไปไหว้พระ นี่ไหม ทองว่าเอาไว้ผู้เพิ่นเก็บเพิ่นว่า เอ้ยดอกเขาพรรษา ดอกเขาคือดอกขอก ตาทอง
เอาออกได้เอาเขา
เอา
เอาเขาเขาพรรษากะติ
อ๋อดอกเขาพรรษาอ๋อดอกเข้าพรรษา โอ้ยดอกงามๆเลยพี่น้องมีหลายสีอยู่เมนติบแต่นี่ทั้งนี้มันมีดอกสีขาว อ่ะพี่น้อง <laughs> จะต้องเอามาต้องเก็บใหม่มูเพิ่นมาเก็บเอาเพิ่นนะ ไปเก็บดอกสะเลเต้อยู่เฮือนขางเฮือนแล้ววะ วันนี้เห็นเห็ด อุ้ย ป๊าดพี่น้องตาทอง เก็บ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 ตาทอง อืม อุ้ยตาทองไปกินกับป้าน้อยตาทอง เบิด น้องงามๆเลยพี่น้องว่าพี่ขาว
พริกสีนี่ได้จังขาวดีแท้พี่น้อง
อืมโอ้ยหมดหมดหมดตาทอง บักพริก โอ้พริกขาวอยู่วัก
จ้า มันก็ขาวขึ้นหยวกเนาะ
อืม ว้า บางเถื่อก็เอิ่นตาทองบางเถื่อก็เอิ่น พอเนาะจ้ะเนาะมันบางเถื่อมันก็หลงลืมๆเอิ่นเอิ่นตาทองกับมวนคือกันเอิ่นพ่อ
มาพี่น้องมาเจ็บบากพริก
เอิ่นคุณพ่อกับมวนคือกันเนาะพ่อ
ลงนำทงเก็บ้บากพริกในสวน
เอ ยอย่าพี่น้อง เออ
กบเดียวก็กินบ่หมด
พี่น้องอย่าทิ้งยายเด้อกับตาเด้อจ้าเด้อจังไดก็เบิ่งเพิ่นแหน่ ว่ายาย ว่าลูกสาวก็บ่ค่อยเก่งด้านนี้เนาะจ้าเนาะเว้าก็บ่เป็นจักสิจังได อย่าเบื่ออย่ารำคาญลูกสาวเด้อจ้าเด้อทนเอาก่อนเด้อจนยายหายก่อน <laughs> จังไดก็อย่าทิ้งยายกับตาเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ ยังบ่ได้จบคลิป
โอ้ยสวัสดีครับมาเก็บบักพริก
บอกแฟนคลับเพิ่นกับ เอฟ ซี เพิ่น
โอ้สวัสดีครับแต่กลับมาเก็บบักพริกน้ำกันด้วยครับ
<laughs> อ่า
มามา
อย่าทิ้งยายเด้อจ้าเด้อจังได กับตาเบิ่งยายนะกับตาเนี่ยเด้อจ้าเด้อ อู้หมด ยางไปสระก่อนเดี๋ยวลูกสาวสิเอารถ ขับไป หาตาทองนะจ๊ะตาทองสิยางไปเรื่อยๆโอ้ ตาทองยางหอดสระแล้วไปเบิ่งเลยสระมันสิมีหยังเพื่อมีผักมีหญ้านะจ๊ะเนาะเพื่อพอเห็ดปวก เพื่อมีเห็ดปวกหมองเคยออกเพิ่นว่า หมู พี่น้องเพิ่นมาเคยออก ไปเลาะเบิ่งก่อน อ้าพี่น้อง อู้ยผักบุ้งตาทอง งามงามบ่
อุ้ยกบ
อุ้ย
อุ้ยน่ะเด้อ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 
พอด หายหายหาย
มันลอยอยู่นั่นนั่นนั่น
อุ้ยมันลอยพ่อเอาทั่ว
นั่นมันลอยอยู่
อุ้ยพ่อพ่อเอาทั่ว
กบบะ ขอนตีเลยบ่
อุ้ย อุ้ยพี่น้องกบอีหลีได้นั่นเห็นบ่
โอ้ย กบตัวบักไงเห็นบ่ตัวนี้เห็นยัง
ได้ไงเออพ่อ เห็นแล้ว
โอ้ย
แต่พี่น้องเราสิเห็นบ่นี่
บักเหลืองเดียวปุ๊บเลย
ปอด
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อเสียตกเอาแพ้ที่ให้เบิ่ง
นั่นอุ้ย
นั่นโอ้ ย บักใหญ่เลย
บางอย่างไงเลยอุ้ยจะคือว่าจับเอาตาทอง
จับเอามาที่ตี
มันตีบ่ได้
ด้าน บ่ได้
โอ้มันโมเมนหยังฉมวกเนาะ
ถือ
หยังก็ฉมวก <laughs> ฉมวกถ้าฉมวกนี่สิได้เลยพี่น้องอุ้ยเต็นโตยังไงเลยนะพี่น้อง
มะม่วง
มันยังน้อยอยู่บ่เนี่ยตาทอง
ลอยอยู่
นะ
ไปทางไหนไหน
อุ้ย พอกบเอาบ่ได้พี่น้องตู้บ่ยังไง ทอง
บ่ออก
บ่ออก
มันออกบ่
บ่ทันออกอะมั้งพี่น้อง ไป เห็นกะเอิญเด้อ ว้าเฮ็ดกับเฮ็ดเฮ็ดกอดเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเกิดอยู่ในขอนใหม่อยู่ในน้ำเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นั้นป๊อด เฮ็ดค้อนหมักม่วง กบโตไปยังไง ถ้าเต้นลงบ่เลิกแค่แน่เนาะตาทอง
อือเป็นลงมาคลึกนัดไปคุบแล้ว
เต้นคุบเลยตาทองนี่ หายมันยังลอยอยู่คือไปเห็น
ไปขึ้นไปทางอื่นเหรอ
คือคือไปทางอื่นแถไปหมอหมองอื่นแล้วคนมันก็เต้นมาใหม่ เก็บผักบุ้งแล้ว
งามๆเลย
หยอดงามๆนี่ตาทองป๊าด ไป
อือ
หยอดสวยๆ
ผักบุ้งได้จังหยอดในแท้
หยอดใหญ่หยอดงามๆเลย
งามๆเลย แม่เกือบบ่เห็นพี่น้องไห
นี่นี่ตาทองนี่นี่นี่
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ได้ก็บอกในเสียดายกบอีนี่ <laughs> ว่าทันได้ปนตีเนาะตาทอง
จ้า หยอดผักบุ้ง
หยอดผักบุ้งงามๆเลยตาทองเก็บผักบุ้ง
อันใดเอาอันนั้นเด้อพี่น้อง
แมนมือนี่พออันใด
พออันใดเอามัด
เอานั่น เอาทุกอย่างที่กินได้ นี่ตาทอง นี่ป๊าดพี่น้องมึงป๊าดดอนงามเนาะ เขาเอิ่มผักบุ้งแดงวะตาทอง
ผักบุ้งยอดแดงพี่น้อง
อืม เอ้าตาทอง นี่นี่เออตาทองมดแดงกัดเอ้าเอ้าเดี๋ยว
บ่เจ็บ มันแดงครบบ่เจ็บดอก
<laughs> นา
เอาพอกันครับ
ไม่ได้เลยเนาะ ไปพี่น้อง กลับบ้าน
ยางยางไปบ่ทันได้กลับ
บ่ย่างไป
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
ไปเรื่อยๆเพื่อมี ของให้เก็บนะจ๊ะเนาะโอ้ยหมดมาแต่ใส่ไปพี่น้อง มาพอพี่น้องแล้วว่าให้เก็บเอาเลยแล้ววะ บอกบวบบอกบวบแล้วเอาไปโหลดเอาไปกินแล้ววะอ๋อนี่แหละพี่น้องในหนังก็เอาอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยพูดพูด
บ่มีไม้เลยนี่
มันมีไม่หาติล่ะ
ตัดเอาไม้
เอาอันนี้มาให้เจ้า ไปต่อยเอาแล้ววะ ไป มึง <laughs> มากระถาม เสียวหลายบ่เสียวหลายบ่ <laughs> เออพี่น้องได้แล้ววันนี้เอาไปพัด นี่ต้มใส่ป่าออมใส่ป่านะตาทองอ้าวโถคือพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
เสียงเสียงดังดิ
เสียงดัง โอ๊ดพี่น้อง
ตีบน ตีคนตีว่าละงา หัว ไปมันอยู่ทางไหน เอาไปโจ๊ก
ไอ้ทางไม่ตก ไปเอาไปเยี่ยงมึงเนี่ยนะพ่อ แต่ต้นใหญ่อีหลี กบน่ะ
แค่รอบ เออ
ไปใส่รอบเออใส่รอบเพื่อมันหมาน บอกเพื่อนให้ไปต่อเอากบโต้นั้น
วาด แปลกๆแล้วมันแมนรถได้ ทุกบอก
ยังว่าถ้ามีฉมวกได้แล้วเนาะพ่อ
ใน
มันมันมันลงมันลงข้างล่าง โอ้ยนั่นตกล่ะว้าพี่น้องได้แล้วมันมันแล้ว มันผักมันหยา <laughs>
ยางเลยพี่น้อง
เอาทุกอย่างที่กินได้
จอด
อู้หักแล้วพอ
ที่เทปบอลเนี่ย
อู้ เราเก็บเห็ดโพนไปแล้วยังวะ
ตอนนั้นแหละที่บอลน่ะ
เก็บในเออ
โอ้บ่ทางคุณ
ในปลามันเพิ่นอู้หมองปลามันเออหมองปลาเล่าแล้ววะเห็ดออกหลายหลายแล้ววะได้พอแกงอยู่แล้ววะ โอ้หุ่นตะทองเฮาเอาตัวนี้แหละไปแกงใส่ปลาเฮา <laughs> นั่นนั่น
อู้ โอ้ยคือบ่ทันได้ต่อขึ้นลน โอ้ยหักเบาะเลยพี่น้อง
เอาเก็บใส่กระตา หักเปาะหลายเลยมันอยู่สูงเนาะเออหุ่นได้ของกินได้น้ำผัก
นี่แต่ผัก
โอ้ย
จะเอาผักตัว
เออมันมันได้ผักแล้วพี่น้อง ออกมา
เนื้อใหญ่หลายกินแขก
แมน
หัวบัดนี้ค่อยๆคือบ่หมด
พัดใส่ไข่กระแสบได้ตาทอง
แสบ
โอ้
ผัดจะกินคือว่าบักบวบ
ยนั่นตก แมนสมซื้อบักบวบแล้วว่าต้องได้นอนกับบวบแล้ววะ ไป
อ๋อครับพี่น้อง
ไปขอบคุณคุณยายที่ให้บักบวบไปแกง ไปผัดใส่ไข่นะคะขอบคุณค่ะ หอนเหือนแล้วว่าท่านได้จบคลิปไปจบอยู่เหือนเนาะว่าไดยังแน่ เอิ่นยาย ฮะเอิ่นยายว่าสิมาจบคลิปยายยายกล้วยหลาน พี่น้อง
เขามาให้ตาทองตาทองไปดูเขาเลยกล้วยให้นอนเขาเลยให้กล้วย
เอาตาทองเอากล้วยหลานเลยกล้วย กล้วยหลานอืม มาหอนยายมาจบคลิปเอาตาทองเฮาจบคลิปเฮานี่พี่น้อง
ได้หลายหลายหลายเลยพี่เบิ่ง
นี่เห็นบ่
เอามาเอามาให้ตาทองเอา
อืมเบิ่งงามๆ
อะไร
นี
เลยพี่น้องเห็น่บ่
มา มาพี่น้องก็ขอสิจบคลิปเด้อจ้า
บักพริกบักพริกก็ได้
ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายเดินดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ผักบุ้งก็ได้
subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของยายจามิกาด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมก็เอายายบัตรเอาหลานมาให้ตาทองตาทองเลยไปอันอยู่
จ้าจึงได้ก็อย่าทิ้งยายด้วยจ้าเด้ออย่าทิ้งยายกับตานะคะบ๊ายบายจุ๊บ
ก็เลยยายก็เลยกล้วย จ้า
อ่า
ก็ ยาย